สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากที่มาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้ พิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าแสนดีพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระเจ้ามีพระคุณ มีฤทธิเดช มีความรอดมีสิ่งดีสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าความเชื่อในพระเยซูไม่ใช่แค่ทฤษฎีไม่ใช่แค่เป็นศาสนศาสตร์แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถมีประสบการณ์ได้หนังสือสดุดีบทที่118ข้อ17บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าเชื่อสิครับพระเจ้าจะรักษาท่านท่านจะไม่ตายท่านจะมีอายุยืนยาวและท่านไปที่ไหนท่านจะประกาศข่าวประเสริฐและประกาศพระราชกิจของพระเจ้า ขอพี่น้องฟัง คำพยานซึ่งเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่และพระราชกิจของพระเจ้านะครับและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ท่านมีความเชื่อสูงขึ้นตื่นเต้นกับพระเจ้าและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านเพราะท่านมีความเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชิญฟังนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวนะคะ ก็ เป็นแม่ค้าขายไก่ทอดนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็พระเจ้าช่วยให้ เลิกเล่นหวยเนาะ นิสัยไม่ดีต่างๆ พระเจ้าก็เลิก ให้เลิกได้อย่างมากมายค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ก็เมื่อ3 ปีที่แล้วก็ฟังคำของอาจารย์หมอวรุณนะคะ ตอนแรกหูไม่ได้ยินนะคะหูหนวกไปข้างนึง แล้วทีนี้มีความเชื่อมากให้เพื่อนอธิษฐานให้ก็หูเปิดอะค่ะ ก็ขอบคุณคลิปอาจารย์หมอวรุณนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ล่าสุดนี่ค่ะ บ่าที่มันปวดมานานมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 4-5 ปี เคยแบบว่าแท้งลูกไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า ถ้าแต่ก่อนหนูก็เป็นคริสเตียน แต่หนูก็ยังไปดูหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าผีจะขี่คออยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วมาโบสถ์น้ำองุ่นใหม่ ทีนี้หนูก็ อาจารย์คมเอกบอกว่าไม่ต้องไปนวดเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้นวด และทีนี้หนูก็อดทนมานานมากเลย ก็รู้สึกว่า2 อาทิตย์ที่แล้วก็หายไปอย่างอัศจรรย์เลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ธุรกิจก็พระเจ้าก็อวยพรอย่างมากมายอะค่ะ แล้วมีวันหนึ่งไปซื้อ มะขามมาขายค่ะ ขอพระวิญญาณสุดทรงนำในการไปซื้อมะขามอย่างเงี้ยค่ะ พระวิญญาณสุดก็ให้โผล่ไปเห็นเจ้ามะขามที่ดีที่สุดเลยก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ถูกด้วยอะค่ะ ขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะ และธุรกิจก็การขายไก่ก็ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณพระเจ้าทวีคูณอย่างมากมายเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเยซูอยากเชิญพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้มีจิตใจกว้างขวางและดูแลชีวิตของพี่น้องได้ในทุกด้านพระเจ้าสามารถปลดหนี้ท่านได้พระเจ้าสามารถให้เงินทองแก่ท่านได้ช่วยท่านมีเหลือเฟือเหลือใช้ พระเจ้าเอาความยากจนออกไปจากชีวิตของท่านโดยการสิ้นพระชนของพระเยซูพระเยซูรับความยากจนจากเราที่ไม้กางเขนนั้นและประทานความร่ำรวยให้แก่เรา ท่านกลับใจจากความบาปเชื่อพระเยซูดีไหมครับ อธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูก และส่งพระเยซูมาไถ่บาปให้แก่ลูก ลูกขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต นำความบาปออกไป นำ คำสาปแช่งออกไป พระองค์นำการยากจนออกไป นำโรคภัยไข้เจ็บออกไป นำปัญหาออกไปจากชีวิตประทานชัยชนะ ชีวิตใหม่ความรุ่งเรือง ความสำเร็จให้แก่ลูกด้วย ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมนแสดงความยินดีด้วยครับขอพระเจ้าอวยพรหวังว่าจะได้พบพี่น้องตัวจริงๆกันในงานประชุมหรือที่เมืองต่างๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ